ส่งท้ายกับความประทับใจนะครับของคู่ซีแล้วก็นูนิวนะครับแล้วก็ประทับใจทั้งทีมงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับสำหรับงานนี้เลยซี-นุนิวนะครับ First Concert นะครับ Another Life นะครับที่มีการแสดงนะครับทั้ง 2 รอบผ่านพ้นไปแล้วนั่นคือวันที่ 30 กันยายนนะแล้วก็วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมานะใครที่ไปดูนะบอกเลยว่าคุ้มค่าแห่งการรอคอยนะทำเอาฮอนะครับทันเดอร์โดมเนี่ยแทบระเบิดนะด้วยความฮอตของเฮียซีแล้วก็น้องนูนิวนะครับที่จัดเต็มนะครับโชว์แบบอลังการ พร้อมแขกรับเชิญแต่ละท่านนะมีทั้งการร้องทานเต้นนะเล่นดนตรีการละครมาเต็มทุกแขนงนะคุณผู้ชมไม่มีผิดหวังนะครับแน่นอนว่าหลังงานจบนะครับทั้งคู่นะครับก็ทยอยออกมาขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับและล่าสุดนะครับอย่างเฮียซีของเรานะครับก็ได้ขอร่ายยาวแบบ3หน้ากระดาษไม่เกินจริงคุณผู้ชมมาขอบคุณนะครับบอกเลยว่าช่วยกันรังสรรค์ความทรงจำดีๆนะครับกับงานนี้นะครับโดยเฮียซีนะครับได้บอกว่าจบไปแล้วกับ
อืม จ้ะ อืม
ZeeNuNew First Concert Another Life นะครับ Presented by Lazada ทั้ง2รอบมันสุดยอดมากขอบคุณพี่ออฟมากๆครับที่จัดคอนเสิร์ตให้พวกเรารู้ว่าพี่เหนื่อยมากและพยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพวกผมขอบคุณจริงๆครับพี่ทำได้แล้วนะขอบคุณหนูมากๆที่เป็น partner ที่ดีให้เฮียเสมอมาทั้งตอนซ้อมและวันจริงขอบคุณที่พวกเราเชื่อใจกันและทำจนมันออกมาสำเร็จนะสู้กันต่อไปหนูขอบคุณ guest ของพวกเราที่ให้เกียรติมาร่วมสร้างสีสันพี่ปั๊บโฟอีฟเนเน่เป็นประสบการณ์ที่ไม่คิดเลยว่าจะได้โชว์ไปด้วยกัน happy มากๆครับนอกจากนี้นะครับหนุ่มซีนะครับก็ยังร่ายยาวนะครับขอบคุณทีมงานทุกคนมีทั้งทีมแดนเซอร์ทีมเสื้อผ้าช่างหน้าแต่งหน้าทำผมเนี่ยทีมเบื้องหลังบอกเลยว่าขอบคุณแบบว่าทุกภาคส่วนจริงๆนะบอกเลยว่า เรียกว่าไงอ่ะ คอนประสบความสำเร็จก็บอกว่ามีทุกภาคส่วนนะคุณผู้ชมทาง daradaily นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกหนึ่งความสำเร็จของด้อมนี้แล้วก็รอนะครับติดตามผลงานของเฮียซีแล้วก็น้องนุนิวต่อไปนะครับแล้วก็ผลงานทางค่ายนะครับดูมันดิด้วยนะคุณผู้ชมบอกเลยหลังจากนี้ก็น่าจะมีผลงานที่ปล่อยออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงประกอบละครซีรีส์นะหรือไม่ก็งานถ่ายแบบนะครับต้องมีให้คุณผู้ชมได้ดูแบบจุกๆอย่างแน่นอนนะ
เออ จ้ะ ครับแล้วก็ล่าสุดค่ะทุกคนค่ะล่าสุดในล่าสุดอัปเดตกันแบบว่า
Okay.
ครับ
สุดๆเลยนะคะน้องนุนิวก็ได้ออกมาโพสต์ด้วยเช่นกันแม่เช่นเดียวกันงงไปหมดนะคะทุกคนค่ะน้องก็ได้มีการขอบคุณค่ะทุกคนก็บอกว่าทั้งสองรอบสนุกมากๆเลยขอบคุณพี่ออฟมากๆเลยครับที่จัดคอนเสิร์ตนี้ให้พวกเราพี่ออฟคงเครียดและเหนื่อยมากๆขอบคุณที่สู้ไปด้วยกันนะครับนุทำเต็มที่ที่สุดเลยขอบคุณเฮีย ที่เต็มที่มากๆเลยกับคอนเสิร์ตนี้ขอบคุณที่คอยเป็นพลังให้หนูในวันที่หนูเหนื่อยนะถ้าไม่มีเฮียก็คงไม่มีคอนเสิร์ตซี-นุนิวครั้งนี้ อ๋อ no นะคะทุกคนแล้วก็ขอบคุณ guest ทุกท่านเลยครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ ก็มีทั้งวง4EVE พี่เนเน่ พี่ปั๊บขอบคุณที่มาสร้างความสนุกสนานให้กับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ ดีใจที่ได้ร่วมงานกันมาก ๆ เลยครับ เออเนาะ
เรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ประทับใจมากๆนะ
ใช
นี่มีการโหนส่ ลิงด้วยนะคุณผู้ชม
<laughs> ก็จัดหนักจัดเต็มก็อย่างที่พี่ต้นบอกไปเมื่อกี้ก็คือทุกแขนงมาหมดเลยเหลืออย่างเดียวคือวาร์ปหายตัวไปใช่ไหมที่ยังทำไม่ได้ <laughs>
อ่า